เป็นเมืองที่มีอากาศแย่ที่สุดติดลำดับโลก นอกจากจะฝุ่นพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในปักกิ่งแล้ว ยังมีเรื่องพายุทรายที่พัด ทำไมรัฐบาลจีนจึงแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จ ผมยกตัวอย่าง นครปักกิ่ง นครปักกิ่ง เป็นเมืองที่มีอากาศแย่ที่สุดติดลำดับโลก ไม่ลำดับหนึ่งก็ลำดับสอง ไม่ลำดับสองก็ลำดับสาม ลำดับสี่ ลำดับห้า แล้วเปลี่ยนมาเป็นลำดับหนึ่ง นอกจากจะฝุ่นพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม ที่อยู่ในปักกิ่งแล้ว ยังมีเรื่องพายุทรายที่พัด จากทะเลทรายเข้ามาในเมืองปักกิ่ง ทำไม รัฐบาลจีนจึงแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จครับ ใช้เวลาเขาวางแผนไว้สิบปี แต่ใช้เวลาทั้งหมดแปดปี ทำไมเขาทำสำเร็จ ทำไมคนจีนมีภูมิปัญญามากกว่าคนไทยเหรอ รัฐบาลประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเก่งกว่ารัฐบาลของไทยทุกชุดเหรอ ผมว่าไม่ใช่ มันคือการจริงจังในการแก้ไขปัญหา เขาเริ่มตั้งแต่เอาอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษนี่ออกไปจากเขตเมืองปักกิ่ง ค่อยๆเอาออกไปเอาออกไปหาสถานที่ตั้ง หรือปรับปรุงไม่ให้มันปล่อยมลพิษออกมา ปรับปรุงเรื่องเครื่องยนต์ รถของชาวบ้านต้องมาแก้ไข อุตสาหกรรมไหน ธุรกิจไหนที่ปล่อยอากาศเสียต้องปรับปรุงแก้ไข ถ้ามันยากก็ต้องย้ายออกไป มีเงินชดเชยให้ ในตลอดระยะเวลา แปด ปีที่เขาทำ พร้อมกับปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ในทะเลทรายปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆ สิบล้านต้น ยี่สิบล้านต้น ปลูกไป ปลูกไป เป็นกำแพงในการป้องกันไม่ให้เกิดพายุทรายพัดเข้าปักกิ่ง แปด ปีเขาทำสำเร็จนะครับ ที่เขาวางแผนไว้ สิบ ปี เขาสำเร็จตั้งแต่ปีที่แปด ทำไมเขาทำได้ วิธีการไม่ยากเลย ฤดูต่อเนื่องระหว่าง ฤดูหนาวกับฤดู ร้อนเนี่ย ต้นไม้มันผลิใบใช่ไหมครับ ก็นี่ไงก็เก็บไง เก็บใบไม้มา ตั้งประชาคมทำปุ๋ยหมัก ไม่ต้องซื้อปุ๋ยอินทรีย์ วิสาหกิจชุมชนแต่ละหมู่บ้านตั้งกองทุนให้เขาสิครับ บ้านละไม่กี่แสนบาทหรอก ทำ เก็บใบไม้ที่มันร่วงเนี่ย เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก ป่าชุมชนป่า ที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับชุมชนนั้นมันก็จะได้หมดใบไม้ เพราะเราเก็บมานี่ครับ มันมีวิธีการตั้งหลายอย่างแต่เขาไม่ทำ เพราะถ้าเขาทำแล้ว เขาคิดว่าจะแก้ปัญหาได้ พอแก้ปัญหาได้ก็ไม่มีเงินส่งไปให้เขาแก้ปัญหา มันคิดกันอย่างนี้ไง เหมือนฝนแรงน้ำท่วมนี่ละ พวกข้าราชการก็อยากให้มีฝนแรงมีน้ำท่วมมันจะมีงบภัยพิบัติมาให้ แล้วก็ไปทำอะไรครับ ถนนลูกลัง ถนนลูกลังทำโอหากินกัน นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข นี่ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟัง แล้วก็ต้องเสริมอีกนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าขยะแขยงมาก น่าสะอิดสะเอียน